สวัสดีครับ ช่องเกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็ก มาแล้วครับ ครับในคลิปนี้นะครับบ่าวเล็กสิพาพี่น้องนะครับมา ปลูกนะครับผักชีใบเลื่อยนะครับใบถา กินทะใส่นะครับใบถาประกอบอาหารนะครับ ในครัวเรือนของเรานะครับพี่น้องครับ เพื่อเราจะบ่ได้ไปซื้อนะครับในท้องตลาดนะครับหรือว่างดใช้จ่ายนะครับ สิ่งที่บ่จำเป็นนะครับพี่น้องครับใน สวนผัก เรานะครับเรามี ผักชีนะครับเราก็ขยายพันธุ์ได้เองนะครับเป็นผักชีใบเลื่อยนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์นะครับ หรือเมล็ดพันธุ์นะครับที่เขาพร้อมขยายพันธุ์นะครับหรือเป็นเมล็ดที่เขาแก่นะครับ เพาะสีขยายพันธุ์นะครับพร้อมที่ขยายพันธุ์นะครับ ต่อได้อีกนะครับพี่น้องครับ ในการเตรียมดินเพาะนะครับบ่าวเล็กก็จะได้ใส่นะครับ ถาดดำนะครับ เป็นดินเพาะนะครับที่บ่าวเล็กได้ ผสมขึ้นเองนะครับจะเป็นแกลบดำกับขุยมะพร้าวนะครับพี่น้องครับ ในการผสมนะครับ อัตราส่วนกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับดินล้วนนะครับ ครึ่งส่วนนะครับพี่น้องครับ มูลวัวนะครับกับอีกครึ่งส่วนนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับบ่าวเล็กก็จะได้นะครับ เอาดินเพาะนะครับใส่ถาดดำนะครับแล้วก็จะ จิ้มนะครับให้เขาเป็นหลุมนะครับพี่น้องครับเพื่อเราสิได้โรยเมล็ด พันธุ์นะครับหรือเป็นเมล็ดผักชีนะครับพี่น้องครับ เพื่อ เวลาเรารดน้ำนะครับ เมล็ดผักชีเขาจะบ่ได้กระจายนะครับออกไปทางอื่นนะครับพี่น้องครับ นี่บ่าวเล็กก็สิได้เฮ็ดเป็นหลุมนะครับ ไว้ทุกหลุมนะครับ เพื่อในการโรยเมล็ดผักชีนะครับ ในการเลือก เมล็ดนะครับที่จะนำมาเพาะนะครับเราก็สังเกตนะครับเมล็ดที่เขาแก่เต็มที่นะครับ พร้อมในการขยายพันธุ์นะครับ ก็เมล็ดดำๆนะครับพี่น้องครับ เมล็ดเขียวๆคือเขายังแก่เก็บบ่ทันได้แก่เต็มที่นะครับ เขาขยายพันธุ์ยังบ่ทันได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมล็ดดำๆนี่ครับพี่น้องครับ เมล็ดที่เขาแก่เต็มที่นะครับเราก็นำมาโรยนะครับในถาดดำนะครับพี่น้องครับ เพื่อในการนะครับขยายพันธุ์นะครับในรอบต่อไปนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับของเมล็ดผักชีนะครับเราก็เฮ็ดได้หลายแบบนะครับพี่น้องครับที่ เพาะใส่ถาดดำหรือเราจะโรยนะครับรอบๆนะครับ แปลงผักก็ได้นะครับพี่น้องครับ แต่เหตุผลที่บ่าวเล็กได้มาโรยในถาดดำนะครับคือ เวลาเขาเกิดนะครับเราไปปลูกในดินนะครับมันก็สิได้ง่ายนะครับเวลาถอนนะครับ เวลาถอนต้นออกมานะครับเขาจะได้ถอนออกง่ายนะครับรากเขาจะได้บ่ขาดนะครับ นี่ครับผักชีพร้อมที่ขยายพันธุ์ นะครับในรอบต่อไปนะครับ ปลูกทีเดียวนะครับครั้งเดียวหรือเราจะ ได้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ลดนะครับการซื้อนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราอีกทางหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กก็ได้ได้นะครับโรยนะครับ ทุกหลุมนะครับ อาจจะ หลุมละน้อยหลุมละหลายก็ขึ้นอยู่กับการโรยของเรานะครับพี่น้องครับ บ่จำเป็นนะครับว่าต้องโรยหนาโรยบาง ครับ อันนี้ก็ขึ้นหลายนะครับพี่น้องครับก็จะได้ขยายนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ ดำๆเขาจะเป็นเมล็ดเล็กๆนะครับเมล็ดน้อยๆนะครับ อันนี้ก็จะพร้อมนะครับในการขยายพันธุ์นะครับอันนี้ก็ ทุกหลุมนะครับที่บ่าวเล็กได้โรยนะครับพี่น้องครับ จากนั้นครับก็จะได้นะครับ กบนะครับ ปิดเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ การเราบ่ปิดไว้นะครับเขาอาจจะ เฮาเวลาเรารดน้ำนะครับพี่น้องครับเขาอาจจะกระเด็นนะครับออกจากถาดหลุม ได้นะครับ เหตุผลที่บ่าวเล็กต้องถมนะครับต้องกลบดิน ปลูกไว้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการรดน้ำนะครับพี่น้องครับบ่าวเล็กก็สิได้รดน้ำนะครับ รดก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ที่บ่าวเล็กได้ทำการรดนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับ บ่าวเล็กนะครับก็จะได้ ถ้ามันเหลือนะครับหรือเราขยายพันธุ์บ่ทันใส่ถาดหลุมน้อยๆครับเราก็ สามารถนะครับโรยนะครับบริเวณนะครับรอบๆรอบๆไอ้แปลงผักเราได้นะครับเพื่อให้เขา ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง ต้นหนึ่งครับก็ขยายพันธุ์ได้หลายพอสมควรนะครับสำหรับเมล็ด ผักชีนะครับหรือผักชีใบเลื่อยนะครับพี่น้องครับไว้ถ้าประกอบอาหารนะครับ ถ้าใส่ต้มนะครับใส่ลาบ ใส่ก้อยได้นะครับพี่น้องครับ ในการรดน้ำนะครับของบ่าวเล็กก็สิเป็นน้ำเปล่านะครับที่นำมารดนะครับบ่ได้ผสม ปุ๋ยหมักนะครับ เวลารดน้ำนะครับอาจจะรดช่วงประมาณเช้ากับแลงนะครับเพื่อให้เขานะครับรักษาความชื้นไว้นะครับบ่ให้ดินเขาแห้งเกินไปนะครับ เพื่อเมล็ดผักชีนะครับเขาจะได้งอกได้ง่ายนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ